งงวะ
เป่าก่อนนะยังไง
เย้ปันเกิด 21 ขวบ
ปันเกิด21ขวบแล้ว
วันนี้อะไรเหมาะเจาะไปหมดเลยวะ
อะไรเกาะขาเนี่ยเกาะขาเนี่ย
แล้วแบบไม่ตื่นด้วยนะหมาเห่า
หมาเห่าดังมาก
แล้วเป่าไอ้หลานยังโอเคเก่งมาก เฮ้ยหมาพูด
โควิดไหมต้อง
ไม่ทันแล้วแหละเราตรวจโควิดตลอด
เย้ ก็คือจอเราต้องมุดอะไม่ให้หมาเห่าอะมุดเดินเข้ามาในบ้าน
ผมไม่รู้ว่าเธอหลับหรือเธออะไร
เออ เย้เด็ก
แก่แล้วอ่ะ21แล้ว นี่เรามีเค้กด้วย <laughs> เค้กเทียน วันนี้ได้เค้กมา 1 2 3 ก้อนครึ่ง เพราะว่า พี่เชอร์ให้มักกะรองมาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ใช่มักกะรองถือว่าเป็น ของขวัญเลยถือว่าเป็นเค้กอยู่ <laughs> Happy birthday from MacBook M1 Thank you from iPhone 13 จ้ะ <laughs> อุ๊ย จะกินเค้กหมดไหม หมดแล้ว อันที่เจนนิดกับเจนเอามาให้ที่บ้านนะคือทุกคนนะต้องเล่า อันที่เอามาให้ที่บ้านนะคือ หนูไม่รู้เลยเว้ย แล้วคือสองคนนั้นนะก็กลัวว่าหนูจะรู้ คือหนูอะเป็นคนที่ ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลยแล้วคือ หนูอะไม่รู้รายละเอียดนะ เดี๋ยวก็ไม่รู้เจนนิดกับเจนจะเล่าหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่หนูรู้ เท่าที่พวกนั้นเล่าให้ฟังนะ คือหนูอะ หนูก็นอนของหนูตื่นมาปกติอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วจังหวะที่หนูเข้าไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำอะก็ได้ยินเสียงหมาเห่าแหละแต่แม่ก็ตะโกนเข้ามาบอกว่า อะไรนะเป็น มีคนมาส่งของแต่คือความจริงอะคือเจนมาถึง เจนขึ้นไปอยู่บนข้างบน แล้วหนูว่าเพราะว่าชีวิตหนูอะมันเป็นรูทีนมากเว้ยแบบ คือวันๆไม่ทำอะไรก็คืออยู่ข้างล่างแล้วก็คือไม่ได้มีไม่ทำอะไรเลยคืออยู่กับ iPad แค่นั้นอยู่กับ iPad แค่นั้นเลยอะไรเงี้ย บอมก็มาด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็รอถึง4 โมงเจนิดมาแล้วหนูอ่ะคือวันช่วงที่ผ่านมาเนี้ยคือหนูอ่ะ นอนไม่เต็มอิ่มเลยทุกคนถึงแม้หนูจะตื่นสายแต่หนูก็นอนไม่เต็มอิ่มเพราะอะไรเพราะว่าหนูอ่ะฝัน ใช่แล้วหนูฝันแบบ adventure หรือฝันอะไรไม่รู้สักอย่างแล้วคือแบบเหนื่อยมากทุกครั้งที่นอนคือเหนื่อยอะ เออเรื่องน่ากลัวคือแบบเมื่อคืนอะ อันเนี้ยหนูเลยตื่นเช้าวันเนี้ยตื่นประมาณเที่ยงเช้านะอันนี้คือว่าเช้า หนูฝันว่าแบบ ฝันน่ากลัว ฝันแบบมีคนเสียชีวิตใน theater แต่ว่าไม่ใช่คนที่เรารู้จักอะเป็นใครไม่รู้อะแต่คือแบบนั่งอยู่บน theater อะแล้วเรากำลังซ้อมอยู่แล้วเขาก็ซ้อมด้วยแล้วคือใครไม่รู้อะแล้วเขาเสียชีวิตอะ อืม อืมนั่นแหละ <laughs> น่ากลัวปะ อืม ใช่แล้วหนูก็เลยแบบเหนื่อยมากตื่นมาแบบเหนื่อยมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่านอนไม่เต็มอิ่มคือไม่ได้ตื่นมาด้วยความกลัวนะเออ นั่นแหละ ใช่แล้วแต่เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแบบจะเป็นเดือนแล้วบางที่แบบฝันแล้วแบบนอนไม่เต็มอิ่มอะไรเงี้ยเออหนูก็เลยลงมาแล้วก็กินข้าวเสร็จก็เหลือเวลาเยอะก็เลยนอนต่อ นอนต่อที่เก้าอี้นวดใช่ไหมก็นอนไปแล้วก็ได้ยินไม่ได้ยิน เหมือนแบบคือประสาทสัมผัสก็รับรู้ได้ว่ามีเสียงหมาเห่าแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยก็นอนต่อนอนต่อแล้วก็พวกนั้นก็มา Happy birthday to you แล้วหนูก็แบบฮะ มาได้ไงเออก็ประมาณนั้น ใช่ใช่ เพื่อนๆก็มา hap นะคะแล้วก็เราก็ไปซ้อมที่ theater กันต่อคืออีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้คิดว่ามันจะมีการมาหาที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเจอกันที่ theater เอ้ยที่หออยู่แล้วอ่ะ เออ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ขยัน ขยันถ่อจากบ้านอันไกลโพ้นของเพื่อนๆมาหา แดนบางกะปิของเรานะ <laughs> เพราะว่ามันไกลมากจริงไกลจากบ้านเพื่อนๆใช่น่าอื่นมากใช่มันหลับอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณเค้กจากทาง AIS ด้วยนะคะ <laughs> ไม่น่าเชื่อ แล้วก็ของทาง BNK ด้วย วันนี้คนดู 4,000 กว่าเลยนะอาปัง <laughs> ขอบคุณครับ หลับคอครับเลยใช่ <laughs> ขำตัวโยก